สวัสดีครับผมนายธีรวุฒิ บักมาครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่3ครับหมู่2ครับ วันนี้จะมาสาธิตการ ถอดและประกอบชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ นี่เป็นเคสนะครับ เริ่มที่ power supply นะครับ จะมีน็อตอยู่ข้างหลัง4ตัวนะครับ ส่วน power supply มีหน้าที่ รับกระแสไฟและแปลงกระแสไฟจ่ายกระแสไฟให้อุปกรณ์ต่างๆในคอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับหน้าตาของ power supply ต่อไปเป็นสายแพรนะครับมีหน้าที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้ากับเนมบอร์ดนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นแรม แรมเป็นหน่วยความจำหลักที่จำเป็นต้องมีไฟหล่อเลี้ยงครับ ต่อไปเป็นการ์ดจอนะครับการ์ดจอคือ เป็น output นะครับ จะแสดงผลไปที่มอนิเตอร์ครับ ต่อไปคือ พัดลมระบายความร้อน CPU นะครับ บีบและกดครับ นี่ครับคือพัดลมระบายความร้อนครับ CPU ต่อไปเป็น CPU นะครับ CPU คือตัวประมวลผลหลักของคอมพิวเตอร์คือ ที่สำคัญเป็นหัวใจหลักของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แนะนำนะครับจับด้านข้างครับระวังขาของ CPU หักนะครับ นี่คือเมมบอร์ดนะครับ ทำหน้าที่ดูแลและจัดการอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ครับ ต่อไปคือฮาร์ดดิสก์ครับ เป็นหน่วยความจำสำรองไว้เก็บข้อมูลครับ นี่ก็ CD-ROM ครับ ไว้อ่าน DVD CD DVD ครับ ต่อไปก็ประกอบนะครับ ประกอบ เวลาประกอบ ก็ดูที่มุมนี้ครับ จะมีเล็กๆ ชี้บอกตำแหน่งนะครับ
가끔씩 나도 모르게 짜증이 나. 너를 향한 맘은 변하지 않았는데 혹시 내가 이상한 걸까? 좀 더 힘들게 지내고 있었어.
텅 빈 방 혼자 멍하니 뒤척이다 TV에는 어제 본 것 같은 드라마 잠이 들 때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 끄고
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.
무뚝뚝하게 굴지 마.
연인인 듯 연인 아닌 연인 같은 너
나만 볼 듯 애매하게 날 대하는 너
때론 친구 같다는 말이 괜히 요즘 나 듣기 싫어졌어.
매일 아침 너의 문자에 눈을 뜨고
하루 끝엔 네 목소리에 잠들고파. 주말엔 많은 사람 속에서 보란 듯이 널 끌어안고 싶어. 요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
때론 친구 같다는 말이 괜히 요즘 나 듣기 싫어졌어. 요즘 너 별로야 너 별로야.
근데 난 너뿐이야 너뿐이야.
분명하게 내게서 널
자꾸 뒤로 빼지 말고 날 사랑 한다 고
Yeah, okay. <laughs> 여전히 친구인 척 또 연인인 척 행동하는 모습을 전부 다 돌이켜 생각할수록 너의 진심이 더 궁금해지는 girl, girl.
해줘.
You're so ambiguous. 난 못해 뭣도 아니 어쩌면 기적을 바라지 너도 확실한 표현을 원하지만 너의 미소진 표정이 잊어버리진 나.
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
Show.
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
순진한 척 웃지만 말고 그만 좀 해 너.
솔직하게 좀 물어봐.
네 맘속에 날 놔두고 한눈 팔지 마.
너야말로 다 알면서 딴 척 끼지 마.
피곤하게 힘 빼지 말고 어서 말해줘. 사랑한다는 말. 요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너.
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나.
이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.
무뚝뚝하게 굴지 마.
연인인 듯 연인 아닌 연인 같은 너.
나만 볼 듯 애매하게 날 대하는 너.
때론 친구 같다는 말이 괜히 요즘 난 듣기 싫어.
ครับสำหรับการถอดและประกอบชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับใครก็ทำได้ ขอบคุณครับ